วันนี้วันดีดิถีวันมงคล ขอให้ผู้ศรัทธาและบุตรธิดา น้องณัฐชยา ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายดวงประทีป ดวงคู่และหนูมุสิกะ ซึ่งเป็นหนูสีแดง เป็นหนูประจำวันอาทิตย์ ในการเปิดฤกษ์เปิดทรัพย์ เสริมบารมี เสริมวาสนา เสริมสติปัญญา เสริมสุขภาพแข็งแรงให้กับบุตรธิดา ขอให้ผู้ศรัทธาและบุตรธิดาน้องทัตตชยาตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Na jāliyati, na jāliyati. Namo buddhāya, na ma bha dha sa bha ma a u. วันนี้วันดี เราได้นำดวงประทีปกำยาน บริวารหนูมุสิกะมาถวายแด่องค์พ่อพระพิฆเนศ ในการเปิดทรัพย์เปิดฤกษ์คุ้มครองดวงชะตาของบุตรธิดา ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เจริญมาเจริญยิ่งเจริญมีโภคทรัพย์ สติปัญญาหลักแหลม อ่อนโยน อ่อนหวาน เลี้ยงง่าย และที่สำคัญเป็นที่รักกับบุคคลรอบๆ ข้าง ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ